Ja.
Hej älskling.
Hej.
Får jag ta film?
Du menar får jag störa?
<laughs> Älskling du. อันนี้แฟนเปียวใด Jag sin tillväxtmotor vad betyder den?
Förening som hjälper företagare.
อืม อันนี้เพิ่นจะเอาไปทิ้ง คอมเก่าค่ะ อันนี้คือกัน เราจะเอาไปทิ้งคอมเก่า คอมเก่า คอมเพิ่นจะเก็บไว้ Den du ska slänga eller fixa?
Släng.
อ๋อ อันนี้ก็จะทิ้ง อันนี้ก็จะทิ้งค่ะ อยู่ในซันเนี่ย อันนี้ก็จะทิ้งค่ะ Och den då? Hä?
Ja.
ฮะ
Det är min blombukett.
อ๋อ โอเค Varför du har fläkt så?
Datorn blir varm snabbt.
อ๋อ เปิดพัดลมให้เครื่องคอมด้วยค่ะ พุ่นน่ะเพิ่นไปลักเอามาจากร้านเปรียวเด้นี่ เปรียวเอาไว้ให้ลูกค้าเปรียว เพิ่นไปลักเอามาติดไว้ในร้านเพิ่นแหมค่ะท่านผู้ชม แฟนเปรียว สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน เจอกับช่องสาวอีสาน Life in Sweden อีกแล้วนะจ้า ช่วงนี้เป็นช่วงที่เฮาเฮ็ดกระดาษส่งกองภาษีนะแม่ค่ะ เมื่อคืนเพิ่นก็นั่งเฮ็ด จนว่าคักเลยล่ะค่ะ ก็เลยตอบข้อความท่านผู้ชมบ่ค่อยทันเด้อค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ทุกคนจะต้องเอากระดาษไปส่งแล้วก็เตรียมเสียภาษี แฟนเปียวเองก็เพิ่นก็พาเปียวไปส่งมื้อเช้าเนี่ยค่ะ ฝนก็ตก จะมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังเนาะค่ะว่า อันช่วงนี้เป็นจั่งใดแน่ในที่ทำงานนะคะ อันเมื่อวานเปียวเข้าไปในร้านของพ่อบ้านนะคะ ไปสัมภาษณ์หม่องทำงานเพิ่น ร้านของพ่อบ้านเปียวอยู่ติดกันนะคะ แล้วกับตึกที่เขาอาศัยอยู่เนี่ย เป็นตึกที่เขาห้ามถ่ายรูปภายนอกนะแม่ค่ะถ่ายใส่กล้องใส่อิหยังเพราะว่ามันเป็นหม่องที่เขาอยากให้มันเป็นความลับนะคะ เพราะว่าเป็นตึกที่ใหญ่ในเมืองของเขาแล้วก็ช่วยบำบัดอีหยังสินะแม่ค่ะท่านผู้ชมจักสิให้อธิบายว่าจั่งใดเนาะค่ะเนาะเป็นตึกของคอมมูนนะคะ ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งหลาย เปรี้ยวก็แค่ถ่ายไปแล้วก็เข้าไปในร้านพ่อบ้านนะคะ ค่ะ ส่วนมากแล้วก็จะเป็นงานที่ซ่อมคอมค่ะช่วงนี้ แล้วก็จะเป็นลูกค้าบางคนที่ต้องการให้เพิ่นไปบ้านไปซอยเบิ่งระบบ ตั้งโปรแกรมคอมแหน่ หรือว่าตั้งโปรแกรมทีวีผู้เฒ่านะคะ อยู่บ้าน แล้วเขาก็จะแบบเขาขาดทีวีบ่ได้นะ ลูกค้าบางคนเขาได้อีเมลที่แปลกๆจั่งซี้นะคะ เขาจะเอิ้นแฟนเปรี้ยวไปเบิ่งเนาะค่ะ พ่อบ้านลาวก็จะไปเบิ่งว่าเป็นจั่งใดแหน่ แม้กระทั่งในโฮมเพจเปรี้ยวนะคะท่านผู้ชม เปรี้ยวเห็นข้อความแปลกๆอยู่หน้าโฮมเพจสองอัน เปรี้ยวก็เลยให้แฟนเปรี้ยวเบิ่งว่ามันแปลกบ่ล่ะ หว่างเมื่อบ่กี่มื้อเนาะค่ะ เพิ่นอาทิตย์ที่แล้วนี่แหละค่ะ เพิ่นว่าเปรี้ยว ฉันนะ ฉันอยากเขียนคอมเมนต์เกี่ยวกับเธอ แล้วก็โฆษณาร้านให้เธอ โอเคบ่ จั่งซี้นะคะ บางคนเขาจะให้คะแนนในโฮมเพจเฮาน่ะแหมค่ะ ว่าถ้าเฮามานวด นวดดีแล้วเขาก็จะเขียนชมเชยให้เฮาจั่งซี้นะคะ เปรี้ยวเลยว่า อุ้ย เขียนได้ค่ะ ขอบพระคุณหลายๆ ไปว่าจั่งซี้ เขาก็เลยไปเขียน จั่งใดจั่งอันมีสแกมเมอร์น่ะแหมค่ะ ไปเขียนต่อจากคอมเมนต์เพิ่นแบบเหมือนไปจีบเชิงชู้สาวน่ะแหมค่ะ เปรี้ยวก็บ่เคยเห็นเนาะค่ะ เปรี้ยวก็เลยให้แฟนเบิ่ง แฟนบอก อ๋อ อันนี้เป็นพวก เป็นสแกมเมอร์นะคะ แล้วก็ข้อความที่ลูกค้ามาเขียนย้อง มาชมเชย มาให้ดาวเปรี้ยวทุกคนนะคะ ไปเขียนคอมเมนต์ไปอิหยังซี้นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าหลังๆมานี่เปรี้ยวลืมเช็คโฮมเพจน่ะแหมค่ะ นั่นล่ะค่ะท่านผู้ชม เนี่ยค่ะ คือขนาดเปรี้ยวมีแฟนเป็นคนที่ดูแลโฮมเพจหรือว่าอิหยัง เพิ่นบ่ได้มีเวลาดูให้เปรี้ยวนะคะ เปรี้ยวต้องดูแลเอง เปรี้ยวต้องอิหยังเอง นี่คือชีวิตอยู่ในต่างแดนค่ะท่านผู้ชม คือเฮาจะแบบมีหน้าที่ที่รับผิดชอบที่ต่างกันนะคะ เปรี้ยวก็บ่รู้จะอธิบายจั่งใดเนาะค่ะ ขนาดอยู่บ้านหลังเดียวกัน มือถือเนี่ยค่ะท่านผู้ชม คือความเป็นส่วนตัว แฟนเปรี้ยวบ่มาจับมือถือของเปรี้ยว มาตรวจเช็คนะคะว่า เอ๊ะ ผู้ใดโทรหาแหน่วะ ผู้ใดส่งข้อความหาแหน่วะ นอกจากจะมีความจำเป็นว่า เออ ยืมมือถือแหน่จั่งซี้นะคะ คือเฮาจะแบบบ่วุ่นวายในเรื่องส่วนตัวของกันน่ะแหมค่ะ จนกลายเป็นบ่ค่อยรู้เรื่องของกันและกัน หรือว่าถ้าอีกฝ่ายหนึ่งเล่าให้ฟังก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งจั่งซี้นะคะ เปรี้ยวก็บ่รู้ว่าคู่ของท่านผู้ชมเป็นใดเนาะค่ะ สำหรับคู่เปรี้ยวจะเป็นจั่งซี้นะคะ เฮาจะมีความเชื่อใจให้กัน นอกจากว่าปฏิทินเวลาของเปรี้ยวจั่งซี้นะคะ แฟนเปรี้ยวเพิ่นจะพ่วงของเพิ่นใส่กับของเปรี้ยว เพราะว่าบางเทื่อเปรี้ยวให้เพิ่นติดต่อข้าราชการหรืออิหยังทางการ คล้ายๆกับจองเวลาพบหมอ หรือว่าเกี่ยวกับถือสายรอกับกองภาษี แล้วมันใช้เวลาโดน แล้วเปรี้ยวบ่มีเวลาที่จะมานั่งถือโทรศัพท์ทิ้งจั่งซี้นะคะ พ่อบ้านลาวเฮ็ดงาน ลาวอยู่หน้าคอม ลาวสะดวกกว่าจั่งซี้ค่ะ ลาวก็จะถือสายรอ แต่ถ้าเป็นธุระสำคัญ คนเขาก็จะอยากได้ยินเสียงตัวเปรี้ยวเนี่ยค่ะ อันนี้สามีของคุณแม่นบ่ คุณต้องการให้เขาเฮ็ด ธุระทางอันนี้ให้แม่นบ่ เปรี้ยวก็จะบอกแม่น ฉันชื่ออันนั้นอันนี้จั่งซี้นะคะ อยู่นี่เขาจะเฮ็ดงานกันแบบนี้นะคะ เฮาจะบ่แม่นว่าจะไปก้าวก่าย แล้วก็ถึงเฮาอนุญาตให้แฟนเฮาเฮ็ดอิหยังให้ ทางระบบเขาก็ต้องถาม หรือธนาคารจั่งซี้นะคะ เมื่อคือ หรือเฮาจะกู้ธนาคารกัน เขาก็ต้องถามนี่แม่นคุณแม่นบ่ อิหยังจั่งซี้นะคะ ระบบในต่างประเทศเป็นแบบนี้นะคะ เปรี้ยวก็มาเล่าสู่กันฟังเนาะค่ะ วันนี้เป็นอากาศที่ค่อนข้างฝนแล้วก็ครึ้มหน่อยนึง ก็จั่งใดก็ดูแลสุขภาพนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาฟังกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ บ๊ายบาย